พี่ใจนางพญา เจอกับบาตีเข้าส่วนทุเรียน
รอตึงได้ชื่อพรายอะไรพราวไม่ มือพองไม่ตี
เดิมพันสามหมื่นบาท
ไว้รับไว้รับป่าตับได้ไว้รับ
เอาละครับตัวเด็ดของทางคุณเจี๊ยบ คุณตีทีมงาน นะครับ ถ้าผมถ้าผมสนใจในวันนี้ผมก็น่าจะลองของคุณ ตีไว้นะ เป็นรองนิดๆนะครับคุณตีเป็นรองนิดๆดูแล้วนี่ ที่ผ่านมานี่สองหลักยังไม่เคยชนะใครเลยนะ <laughs> นี่จะเป็นหลักที่สามหรือเปล่านะ หลังจากคู่นี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของทางลุงหมูกับบาบินบางสะพานนะฮะ เตรียมตัวได้เลยครับ แดงนี่ของปตีนะ ฝั่งน้ำเงินนี่ตักถงนายนะครับวันนี้ดูนะครับว่าเอาแล้วครับลีลาลีลาใช้ได้ ว่าไงไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงกันบ้างเอาเลยครับดูเลยครับว่าตามมาว่ายังไงเอาเลยเอาเลยตามมาตามมาตามมาติดติดเหลือห้าแล้วเหลือสี่แล้วเหลือสี่แล้วจะทันแล้วไม่ทันจะทันแล้วสามสามต่อสี่สามต่อสี่สี่ต่อสามสี่สามต่อสองสามต่อสองลูกหนึ่งสองโอ้